ทำเองนี่แหละนะง่ายดีเนาะ ง่ายดีไหมครับอาจารย์ ง่ายนะฮะเนี่ยฐาน นะครับ ไม่ยากนะครับอาจารย์ดู ผมไม่อยากทำให้อาจารย์เห็นมันเล็กใช้แบบนี้เลย ติดสลับก็ได้นะครับใครอยากติดสลับแล้วแต่นะฮะมัน ติดได้หมด ปรับสมดุล นะครับเวลาติดตั้งกล้องแล้วอาจารย์อย่าลืมปรับสมดุลนะครับตรงนี้จะมี ตุ้มน้ำหนักอยู่ให้อาจารย์ปรับสมดุลได้นะครับไม่ยากอะไรนะครับเวลาเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยเราสามารถปรับ balance ได้นะครับวิธีใช้ก็คือเดี๋ยวอาจารย์ต้องทำนะต้องปรับกล้องเล็งกับกล้องหลักให้ชี้ไปที่วัตถุเดียวกันก่อน วันนี้เราอาจจะชี้ไปที่หอแห้วก็ได้ชี้ไปที่หอแห้วก่อนเป็นวัตถุเดียวกันเพื่อปรับกล้องเล็งกับกล้องหลักให้ตรงกันโดยการปรับที่น็อตนี่นะครับ3ตัวนี่แหละนะครับโยกกล้องเล็งให้ตรงกับกล้องหลักไม่ยากอะไรนะครับเสร็จเลยกล้องนะครับสังเกตวัตถุบนท้องฟ้า เห็นไหมครับทำอะไรครับ ตั้งฐานไปที่ทิศเหนือก่อน กล้องตัวไหนเข็มทิศดี มันก็ดี กล้องตัวไหนเข็มทิศไม่ดีมันก็แป๊ก <laughs> ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปซีเรียสไอ้เข็มทิศเนี่ยอย่าไปเชื่อมากนะอย่าเชื่อมาก หาทิศเหนือให้เจอแต่เวลากลางวันเนี่ยถ้าเราต้องการจะใช้งานก็มีเข็มทิศให้ดูเนี่ยนะดูที่เข็มทิศเนี่ยเข็มทิศทิศเหนืออยู่ไหนตอนนั้นใครไม่มีก็สมาร์ทโฟนฮะแม่นกว่านะครับสมาร์ทโฟนทิศเหนืออยู่ไหนปั๊บก็วางไป 0 องศาก็คือทิศเหนือนั่นเองนะครับ จับกล้องอาจารย์จับที่ขอบนี้เลยนะครับเนี่ยจับที่ขอบเนี่ยโยกหาเพราะว่ากล้องเล็งกับกล้องหลักมันตรงกันแล้วหาวัตถุก็ต้องหาที่กล้องเล็งก่อนนะครับแล้วก็ปรับให้วัตถุเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่ง กลางภาพนั่นเองนะครับพออยู่กลางภาพนะครับมันก็จะอยู่ในกล้องหลักอาจารย์ก็ปรับโฟกัสตรงนี้ นะครับ พอปรับแล้วถ้าเราจะดูดาวเคราะห์นะครับตอนแรกให้ใช้ 25 มิลก่อนในการหาวัตถุท้องฟ้าหลังจากนั้นเมื่อหาเจอแล้วอยากจะให้มันใหญ่ขึ้นก็มาเปลี่ยนเป็น 12 มิล นะครับค่อยเปลี่ยนเป็น 12 มิลอีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้เราได้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ไม่ยากนะครับ แต่อย่าไปหมุนมันแรงมากครับอาจารย์หมุนแค่ตึงมือก็พอนะครับหมุนแรงมากก็มันจะดึงออกยาก ฐานอาจารย์ก็อ่านมุมเงยได้ตรงนี้นะครับเอาไปใช้จัดกิจกรรมได้นะครับ ตรงนี้ก็บอกมุม อาซิมุตได้ตามสเกลนะครับ อาจารย์ไปซื้อที่อื่นนะครับไม่มีใครเขาทำแบบนี้มาให้ ส่วนมากไม่มีนะครับโรงเรียนหลายโรงเรียนที่เคยมีกล้องนี้ไม่มีการบอกมุมมาให้นี่เราทำมาให้เพื่อตอบโจทย์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้นะครับมาดูต่อ ทีนี้ถ้าเราจะดูดวงอาทิตย์ล่ะนะครับ ต้องปิดฝาครอบตรงนี้ก่อนดูดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป อย่าลืมนะครับต้องถอดกล้องเล็งออกก่อนนะครับต้องถอดกล้องเล็งด้วยถ้าไม่ถอดออกข้างในจะไหม้ นะครับ นะไม่ถอดออกนะไหม้นะครับอาจารย์อันนี้ซีเรียสเลยนะครับทีนี้ อีกแบบหนึ่งคือการใช้ฉากรับภาพแบบนี้ แน่นอนครับถ้าแสงมันเยอะๆเนี่ยนะครับต้องปิดฝาติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ ไม่ยากนะฮะพวกนี้แค่นี้เอง เวลาโยกหาผมให้อาจารย์ดู มันมีทริคนิดหนึ่งโยกหา ให้ดูเงาของตัวกล้องเนี่ยนะครับให้ดูเงาของตัวกล้อง เงามันต้อง ให้เงามันเล็กที่สุดนะครับตามมาหน้าบางทีเรายกเราก็จะเห็นมุมของกล้องอยู่ให้มันแสงมันตามแนวตัวกล้องไปวิธีหานะครับหาไม่ยากดูต่อเป็นไง เนี่ยโยกไปโยกมาสักพักก็เจอละ แค่นี้เองนะครับก็เป็นฉากรับภาพแล้วก็ปรับโฟกัสเห็นไหมครับว่าภาพมันจะยังไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นถ้าต้องการให้ภาพใหญ่มากอาจารย์ก็ถอยฉากรับภาพยิ่งถอยห่างก็ยิ่งไกล พอยิ่งไกลภาพก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับใช้ได้นะครับ ดูต่อ แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองง่ายๆเลยทีนี้ ถ้าเราจะถ่ายภาพล่ะ ถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าทำอย่างไร อาจารย์ดูอันดับแรกเลยนี่ถ่ายผ่าน eyepiece เลยคืนนี้มีสมาร์ทโฟนถ่ายอย่างนี้เลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายสุดแต่ส่วนที่ใครที่มือสั่น นะครับอาจารย์แบบบางทีแบบตื่นเต้นขึ้นหรือว่าความดันขึ้น สั่นถ่ายไม่ได้ เรามีอุปกรณ์ตัวใหม่มาให้แต่ นะครับเราต้องแต่หน่อย อ้าวมีอะไร อยู่นี่โทษอันนี้โทษ อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ มีให้ดู แต่ ยังไม่ได้มีให้อาจารย์ เพราะเพิ่งทำมา อยากได้เดี๋ยวถามคุณสุวิทย์เนาะ จะซื้อก็ อุดหนุนคนไทยด้วยกันดูนะครับอาจารย์วิธีใช้อย่างนี้ มีแคลมจับให้ แล้วเอาตรงนี้นะครับไปหนีบกับ eyepiece แบบนี้ นะครับ ได้ก่อน วิธีเป็นแบบนี้ หมดปัญหามือสั่น เสียบเข้าไปนี้กดถ่ายได้เลย ใช้ได้ เวลาจัดกิจกรรมครับอาจารย์เวลาเรามีจัดกิจกรรมเปิดฟ้าตามหาดาวต่างๆไอ้พวกนี้มันสะดวกปึ๊บส่วนใหญ่คนใช้ สมาร์ทโฟนแล้วเสร็จปั๊บคนอื่นมาก็ เอามาเสียบต่อ ก็เอาโทรศัพท์มาเสียบ อย่างเงี้ยนะครับเสียบแล้วก็ถ่ายกลับไปเสียบก็ถ่ายกลับไปเพราะว่าหลายครั้งที่เราเจอปัญหาก็คือว่า หารูไม่เจอ กล้องอยู่ไหน นะ ไม่ได้อาจารย์ถ่ายไม่ได้ ไม่ได้แม่ถ่ายไม่ได้ กลับบ้าน ไม่ได้รูปนะไม่ยากไม่ยากเรามีอุปกรณ์ให้เดี๋ยวมาดูได้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ ผมคิดว่ามันสนุกที่สุดแหละไอ้ตัวนี้นะครับเวลาเราจัดกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นแคมป์จับแบบนี้นะครับสนุกดีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอันอื่นอีกไหมเอามาล่ออาจารย์นะครับมันก็เหมือนกับเวลาเราขายรถนะเวลาเราขายรถแล้วก็ มีฟังก์ชันเสริมให้นะแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกำลังศรัทธา นะ มาดูต่อ อะแดปเตอร์ตัวนี้มีให้นะครับต่อเข้ากับกล้องแบบนี้แล้วก็ถอดนะครับชุด eyepiece ออกเลยเสียบกล้องเข้าไปล็อกเลย นะครับ ถ่ายกลางวันก็ได้วันนี้อาจารย์เอากล้องมาแล้วลองถ่ายดวงอาทิตย์กลางวันก็ได้ ลองดูครับอาจารย์จะเห็น sunspot นะครับเห็นภาพดวงอาทิตย์ปรับโฟกัสด้วย live view แบบนี้ โยกหานะครับ ก็สามารถถ่ายภาพได้นะครับ speed มันเยอะนะความเร็วชัตเตอร์มันสูงมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากำลังรวมแสงมันสูงนะครับดวงอาทิตย์นี่ผ่าน black polymer เป็นแบบนี้ ดวงจันทร์ดูนะครับอาจารย์ พวกนี้ถ่ายแบบนี้ได้เลยนี่ถ่ายจากกล้องพวกนี้เลยนะครับถ่ายจากกล้องพวกนี้ได้ทีนี้อุปกรณ์เสริมที่มีมาให้ ไม่ได้มีมาให้อุปกรณ์เสริมเฉยๆเราจะไปลองใช้กันก็คือตัวนี้นะฮะ ใครมีกล้องเป็นดิจิตอลแบบ compact มีแบบนี้ให้โรงเรียนไหนอยากได้เดี๋ยวถามที่คุณสุวิทย์นะครับราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แพงหรอกนะครับแบบนี้ก็เปิดกล้อง ถ่ายภาพเวลาถ่ายปั๊บก็แค่ถอด eyepiece ออกแล้วก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้าไป ก็กดถ่ายภาพได้เลยเพราะว่าเวลาถ่ายภาพด้วยกล้องพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วระนาบมันไม่ได้หรือบางทีเด็กอาจอยากจะทำโครงงานเด็กเขามีกล้องแบบเนี้ย ซื้ออะแดปเตอร์แบบนี้ไป ใช้ได้เพราะว่าอะไรเราล็อกระยะระนาบต่างๆให้มันพอดีแล้วให้เด็กติดแบบนี้ไว้เสมอแล้วก็ถ่ายเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันคุณก็จะได้ภาพดวงอาทิตย์ที่เห็น sunspot มีการเปลี่ยนตำแหน่งไปทุกวัน นะครับโครงงานต่างๆใช้แบบนี้ได้นะครับไม่ยาก ทีนี้ดูต่อนะครับอาจารย์เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้อาจารย์ดูนิดหนึ่ง มีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นให้อีก นะ อันนี้ ถ่ายแบบนี้ได้กลางคืนลองดูต่อมา เห็นไหมครับวิธีการใช้งานไม่ยากเลย เอาไปจ่อที่หน้า eyepiece นี่แหละนะครับ ถ่ายได้ อีกอันหนึ่งคือนี่ครับ เป็น clamp สำหรับจับสมาร์ทโฟนนะครับใครมีสมาร์ทโฟน ดูดาวเนี่ยนะครับเรากำลังโยกไปดูอะไรเนี่ยนะครับแผนที่ดาวก็ปรากฏตรงนี้ลองดูให้ดู ปึ๊บ เนี่ยจะลองดูโยกขึ้นไปเห็นไหมครับ ชี้อะไรอยู่แบบนี้ นี่คือข้อดีนะครับ มีแคมจับให้แบบนี้ปึ๊บ นะนี่คือข้อดีของมันเป็นแคมจะก็โยกไปเลยเรากำลังดูอะไรอยู่เนี่ยนะครับใช้ร่วมกับแผนที่ดาวแบบอิเล็กทรอนิกส์ทีนี้ นอกจากกล้องโทรทรรศน์แล้วอาจารย์จะได้รับชุดสื่อที่อาจารย์สุภาพสตรีนิยมที่สุดก็คืออะไรครับร่ม นอกนะครับติดชื่อโรงเรียนไว้แล้ว พวกนี้นะครับก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ให้อาจารย์ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแผนที่ดาวอะไรพวกนี้นะครับมีให้นะครับพวกนี้มีให้50ชุดอยู่ในกล่องนะครับหนังสือต่างๆพวกนี้เดี๋ยวจะมีให้เรื่อยๆนะครับเราพยายามผลิตให้ทันตามความต้องการแต่ว่า มันก็มี ได้ไม่มากพอเท่าไหร่เดี๋ยวก็พยายามจะผลิตเรื่อยๆเดี๋ยวจะส่งมาให้อาจารย์เรื่อยๆนะครับพวกนี้จะมีหลายหลายเล่มเลย นาฬิกาแดดมีให้นะครับให้อาจารย์ดูก่อนในสื่อว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโมเดลดาวเคราะห์นะครับก็อยู่ในกล่องที่อยู่ในกล่องของอาจารย์นั่นแหละนะครับ เอามาประกอบเองได้โมเดลดาวเคราะห์เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าบางโรงเรียนเขามาทำอะไรนอกจากประกอบเป็นสวยๆงามๆแล้วเขาเอาไปใช้ในการจัดกิจกรรม Planet Walk นะครับมาดูโปสเตอร์อยู่ข้างหลังอาจารย์นะครับข้างหลังนู่นนะครับมีให้เลยนะครับครบเลยเอาไปทำเป็นมุมดาราศาสตร์สำหรับโรงเรียนได้นะครับพวกนี้ไม่พอขอสนับสนุนเพิ่มเติมทีหลังได้ ใน